สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ ก็ห่างหายกันไปประมาณ สามสี่ วันนะครับเนาะหลังจากที่ผมลงคลิป ประกอบเครื่องเวฟ ร้อยสิบ ไอ สี่วาล์วนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้ฟังเสียงเจ้าเวฟ ร้อยสิบ ไอ คันนี้ โอเคครับมาฟังเสียงกันได้เลย ทีมงานมาสตาร์ทแล้วครับผม ก่อนอื่นมาฟังเสียงเครื่องยนต์เดินเบาก่อนนะครับ เงียบๆนิ่งๆนะครับฝาสี่วาล์วไม่ดังแน่นอน อันนี้มีเสียงก็คือพวกชุดสีรถมันสั่นสะเทือนนะครับ เนี่ยอยากให้ฟังเสียงกันจริงๆเลยจะว่ามันเงียบมากเลยครับ อ่ะโอเคครับเนี่ย เสียงไฟเบอร์เนี่ยจะสั่นสะเทือนเยอะเห็นไหมจับก็เงียบอ่ะงั้นเดี๋ยวมาฟังเสียงกันสำหรับเจ้าตัวนี้ผมติดไว้ดูรอบนะครับผมเวลาไล่รถจะได้สะดวก เวลาส่งงานก็เดี๋ยวถอดออก โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ได้ฟังเสียงกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับถูกใจไหมเดินเบาเงียบๆนิ่งๆเลยสำหรับเจ้าห้าสี่สี่วาล์วเนี่ยเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากหน่อยนะครับในการที่ทำครั้งแรกเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยปรับแต่งรถในสไตล์นี้อย่างเช่นลูกเล็กแต่วาล์วใหญ่มากวาล์วไอเสียขนาดสิบเจ็ดมิลคูณกันสองตัวก็ตั้งสามสิบสี่แล้วก็ยังมีโจทย์น้ำมันเก้าสิบห้าซึ่งเป็นน้ำมันที่ผมไม่สามารถบีบเค้นพละกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์มาใช้ได้ก็เอาไว้ง่ายคือต้องทำเครื่องโป่งๆแล้วก็วาล์วใหญ่นะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะท้าทายพอสมควรกับเวลาที่น้อยในการทำทดลองครับก็อยู่ประมาณสองวันนะครับที่ผมประกอบเครื่องทำแล้วก็ไล่หาความต้องการของมันแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม อาจจะไม่แรงเท่าน้ำมัน อี แปดห้า เพราะน้ำมัน อี แปดห้า บีบพละกำลังได้สูงแต่มันก็วิ่งได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมไปเทสมาแล้วนะครับ สิ่งที่มันต่างกันระหว่างสองวาล์วกับสี่วาล์ว ตามที่ตัวตัวขับบอกมาแล้วก็ผมลองขี่ดูนะครับ หลักๆเลยคืออารมณ์ในการขึ้นนะครับ เปิดคันเร่งมาเปิดคันเร่งขึ้นไวเดินรุนแรง ก็คือเอาง่ายๆความเร็วเท่ากันแต่สี่วาล์วจะทะยานไปถึงจุดหมายได้ไวอย่างเงี้ยครับ คือขึ้นไวขึ้นแซงไวเปิดไวอย่างเงี้ย ส่วนเกียร์สี่ก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับสองวาล์วแหละ ต่างแค่หนึ่ง สอง สามที่มันโหดแล้วดุดัน โอเคไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวรำคาญไปฟัง เอ้ยไปดูคลิป test กันได้เลยอ่ะไป test มาแล้วเมื่อคืนนี้ โอเคครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปแล้วเป็นไงบ้างครับ ในระยะเวลา สอง วันกับการไล่ลูก ห้าสี่ มิล สี่วาล์วเก้าห้า ก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับ ในอนาคตถ้ามีการพัฒนามีการไล่ต่อไปเรื่อย ผมคิดว่ามันก็ต้องวิ่งได้เร็วกว่านี้ ก็ต้องฝากเพื่อนๆ หลายๆคนเนี่ยที่สั่งไปไปไล่กันไปพัฒนากัน เพราะว่าเวลาในการไล่รถผมเนี่ยค่อนข้างมีจำกัด เพราะว่างานเยอะมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะ test และในน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ ว่ามันจะวิ่งได้ขนาดไหน เพราะว่าน้ำมัน เก้าห้า เนี่ยเราทำกำลังอัดไว้แค่ สองร้อย เองครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมัน อี แปดห้า เนี่ยจะมี สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ ได้เลยนะครับ คือพละกำลังมันแตกต่างกันเยอะ โอเคครับ พอหลังจากโปรเจกต์นี้ผมก็อาจจะทำเป็น ห้าสี่ และ อี แปดห้า แล้วก็ ห้าเจ็ด ให้ได้ชมกันนะครับ ว่า จี พี เอส อ่ะมันจะได้ต่างกันมากน้อยเพียงใด โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ